สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำเสนอ วิดีโอ หัวข้อทำรั้วให้สวยด้วยธรรมชาติ อันนี้รั้วบ้านนะครับ ทำจากชาดัด สวย และประหยัด รอบบ้านหลังนี้น่าจะ ทำจาก ปูนซีเมนต์ ก่อปูน ฉาบปูนทาสีแล้วก็เหล็ก 100,000 บาทไม่อยู่ครับ ชาดัดเลยครับนี่ครับชาดัดหรือชาฮกเกี้ยน นี่อายุเพียง3 เดือนนะครับ แล้วก็ปลูกหญ้าญี่ปุ่นด้านข้าง เพื่อป้องกันการชะล้างของดิน หรือน้ำไหลหลาก นี่ครับอายุ3 เดือนครับโตขนาดนี้ นี่นะครับ สวยด้วยเป็นธรรมชาติด้วยและประหยัด